สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วจ้า SAO UDON in SWISS แสงเดือนกวิกุลค่ะพี่น้อง อันนี้กะเตรียมแปลงสำหรับปลูกหอมแดงค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้า ว่าสิตากแดดสักพักหนึ่งค่ะค่ำๆจังสิปลูกจ้าพี่น้อง ติดตามกันนะคะวันนี้ SAO UDON in SWISS สิมาปลูกหอมแดงค่ะพี่น้อง ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ SAO UDON in SWISS ได้ด้วยจ้า มาจ้า มาซอยกันปลูกหอมแดงจ้า มาจ้าพี่น้อง มาซอย SAO UDON in SWISS ตัดหัวหอมแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ปลูกกันแล้วค่ะพี่น้องแดดลมล้มตกแล้วจ้า เห็นป่จ้ามันแท่งยอดขึ้นมาแล้วจ้า ตัดง่ายๆค่ะ แบบนี้จ้า ง่ายๆจ้ะพี่น้องปลูกหอมอ่ะ เสียบเสียบเลยจ้า หมดพอดีจ้าพี่น้อง เรียบร้อยจ้าเดี๋ยวฝนตกใส่กะงามแล้วค่ะพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดหยังยากเลยจ้าปลูกหอมง่ายๆจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แปลงหอมแดงของสาวอุดรในสวิตกะปลูกเรียบร้อยแล้วจ้าจังใดกะรอติดตามกันต่อไปเนาะค่ะเนาะนอกจากหอมแดงแล้วสาวอุดรอินสวิตกะ ปลูกหอมเอ่อปลูกผักไทยอย่างอื่นนำจ้าแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้าแต่ว่าก็เรียบร้อยแล้วคือกันค่ะพี่น้อง ส่วนแปลงนี้เด้อค่ะก็สิมีผักกวางตุ้ง ผักชี โหระพา กะเพราค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ที่อยู่แปลงนี้ค่ะ หว่านผสมกัน เป็นสัดเป็นส่วนค่ะอย่างละนิดอย่างละน้อยเนาะค่ะเนาะพืชผักสวนครัวค่ะพี่น้อง แกะของคุณตาค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวอุดรในชีวิตค่ะ ที่คุณตาเพิ่นแบ่งที่ให้ทำมาหากินค่ะ แบ่งที่ให้ปลูกผักค่ะพี่น้อง มาแล้วจ้า แกะจ้า มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ เอาบรรยากาศ ฟาร์มแกะของคุณตามาให้ชมค่ะ จังใดก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ